สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะวันนี้วันดีนะคะ วันคริสต์มาสคน ไทยเราก็ต้องมีลาบ
Maar dit.
ลาบลาบนะคะเนาะให้โชคให้ลาบมาพร้อมข้าวเหนียวกระติบใหญ่
En dit. En dit ook.
ดุนเวกลูกสวัสดีค่ะ
มีแต่ช้อนอย่างเดียว
มีแต่ช้อนอย่างเดียวไก่ทอดนะคะนี่อาหารฝรั่งเนาะทำแบบง่ายๆเล็กๆนะคะก็เป็นเนื้อหมูอบ
Oliebollen. Oeh.
สีชมพูพร้อมซอสถั่วผัก มันต้ม ทอดเนยนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาจัดจานให้คุณปู่อันนี้ผัดผัก
Chicken.
ที่เหลือเมื่อวานนางก็เอาอุ่นมากินนะคะ มาเริ่มสวัสดีค่ะ
Die
สวัสดีค่ะน้องยาดา สวัสดีฝรั่งน้อย
สวัสดี ค่ะ
ถึงเวลากินกันแล้วนะคะป๊าป๊าทำอะไร
Ah.
เอเตอร์คลาฟโอปะ นี่อาหารคริสต์มาสของเรานะคะ
Wat is dat?
Dit, deze wordt goed.
เนี่ย
Wat is dat?
จัดจานไปให้คุณปู่ก่อนนะ คะคุณปู่คนป่วยอยู่ข้างบนเนาะ
Wat is dat?
Gebraad.
Wat?
Gebraad.
นี
Dat is
่
Gebraad.
vlees, varkenhoor.
Oh.
จานนี้เป็นจานพิเศษก่อนนะคะคนป่วยรอกิน เขาบอกว่าอย่าเยอะมากไม่ค่อยดีนะคะ มันต้ม โซขนม
Zo, zo,
อ่า
verstarten.
โอเค andซอส จานนี้เป็นจานของคุณปู่ ลงมาร่วมไม่ได้ ก็คุณลูกไปเสิร์ฟเอง อ่าซอส นะฮะ
Ik zal een beetje saus gebruiken.
อ่า หน้าที่ พอแล้วป๊าป๊านี่ครักพอดีเปเปอร์ซอสอ่ะ เนาะลงมาโชว์ใกล้ๆดิป๊าป๊าจานนี้
Beetje saus.
จานนี้จานพิเศษนะคะของคนป่วยข้างบนเนาะคือของปู่ ยะลูกชายให้ไปส่งเอาแล้วกันเนาะ เด็กๆกินแล้วนะคะ ปั่นข้าวเหนียวหนูเอามันไหมลูก อ่ะ
Mm.
คนไทยเราอาหารมงคลของเราก็คือลาบนะคะพี่น้องคะ ลาบพร้อมข้าวเหนียวอืม
Geen suiker.
ไหน
Uh, geen zout, zout erin.
นี่ <laughs> เอาเมื่อเช้า สวัสดีค่ะฝรั่งน้อยทำไงจะได้ทั้งหมดนะคะพี่น้องคะ
Maar geen meer suiker.
เนาะ
Geen meer zout erin.
Je maakt dat maar slimmer.
อือฮะ
Hm?
Hetzelfde.
มาค่ะเริ่มกินกันได้แล้วเนาะ
Mm, ja.
เออตั้งกล้องไม่รู้จะตั้งยังไง ได้ทั้งครอบครัวนะคะพี่น้องคะ มากินด้วยกัน อืม ความสุขง่ายๆ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือสิ่งที่เราชอบนะคะ ไม่ต้องไปอินอะไรมากมายเนาะ
Hoi, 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 hoi.
โฮยโฮยโฮย Merry Christmas ป้าป้า and Happy New Year
Nog niet.
อนกนี่ อ่ะ
Nee, spul van die vlees, jongen.
ชิมไหม
Dat is helemaal zo.
นี่ เราไม่สนใจเราได้ลาบ
Ja.
นะ
Ik moet gaan.
ของโปรดของเรา
Klein stukje en ja, dat ook klein stukje. Dat is heel lekker.
ยาดาโอเกรนสตุเกีย
Ja.
พี่น้องเอ้ย
Maar, allee, kom. Dat is van varken, hoor.
Ja, maar niet.
ชิมหน่อยลูก
Allee, proef.
ยาดาเอาลาบไหม
Ik heb nog eens niet eten.
อืม อื ม
Moet jij dat zo in hebben?
แล้วเอาปตัดหน่อยยาชอบ
Ja?
อืมเอาถั่วเหรอ
Wilt jij gewoon de spek hebben of wat?
เฟลส
Wat wil jij?
รสวินแย่
Alleen de spek daarvan of
Deze of deze?
หนูเอาไหนลูก อื
Deze?
ม
Ah.
ยาชอบกินอาหาร ฝรั่ง
School, in school zijn we ook eten allemaal.
เนี่ย
Ja, ja, dan school veel eten en vleesje en spaghetti en uh, alles.
อื ม อันนี้ก็อาหารอาหารของเรา หนาวหนาววิ่งออกไปเก็บสลัดหลังบ้าน ได้อยู่นะฮะ อืม ป๊าป๊าชิมไหม ลาเด้อ แล้วเดี๋ยวติดใจ ข้าวเหนียวตามไป
Hm?
<laughs> เดี๋ยวอิ่ม เดี๋ยวอิ่มพี่น้องเอ้ย ฮะ ยาดาข้าวเหนียวไก่ทอด ฝรั่งน้อยนะคะ มาครับพี่น้องคะมาดูจอกันใกล้ๆ อยากให้เห็นอาหาร เอามันออกไป แล้วค่อยเสริมเอา เอาลาบเข้ามา จัดฉากไม่ค่อยได้
Ja. Is dat die bord?
อืม อืม อ่ะเล็บเอา
Wat is dat?
จริงๆแล้วอาหารฝรั่งเขาตักใส่จานนะคะพี่น้องคะ
Saus.
เนาะ
Is dat gravy?
Mm.
ของเราเนี่ยมันต้อง โซยจิ้มไปเลยอ่ะ อืม
Mm.
มาค่ะ อืม ขอให้โชคให้ลาบนะคะ อืม มาพร้อมข้าวเหนียว ติบใหญ่ๆ อื
Mm.
ม
Maar je proeft wel van die vlees.
อืม ยังเลย ไหนให้มาม่าชิมอ่ะ อืม อืม
Dat is echt goed, man.
เนี่ย not good เขาบอกว่าชิมที่ ซื้อหมูอบเป็นอาหารคริสต์มาส
En met die kruiden.
อืม เนื้อนุ่ม
Is goed, hè?
อือหือ
Ik van de week nog eens zien als er nog is. Misschien is het goedkoper omdat kerstmis gedaan is.
อือ หือ
En een paar kopen voor een diepvries.
อือหือ Dertig seconden สามสิบนาทีนะคะ อบหมู
dertig seconden, dertig minuten.
อืม dertig minuten อืมเดี๋ยวนะ
Mm.
<laughs> โอปะโอปะโอ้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 
Mm. My pet.
ไม่เป็นอืม
Ik heb die nodig.
ยังกินอย่างนี้ อ่ะ
Oh, ik heb een grote. Maar ik heb een grote.
อื ม
Weet je?
อืม
Um, ik heb een grote.
Heb je die andere kip ook gemaakt dat ik had meegebracht gezien?
นุกนี่
Ah, dat is op.
อืมลาบลาบนะคะ ขอให้โชค ขอให้ลาบ ขอให้เจ็บหายไข้นะคะ อยู่ไหนไม่อดไม่อยาก อืม อย่าคิดที่จะฝืน อย่าคิดที่จะยอมอดเพราะคนอื่น <laughs> เนาะทำเองกินเองแซ่บเอง นี่ลาบเผื่อ
Mm.
<coughs> ลูกสาวทำทุ่มอย่าเลิกมาแวะมาเอา
Mm.
อื
Lekker, hè?
ม อืม กินข้าวอิ่มจะได้เป่าเค้กไหมเป่าเค้กโอป้าไหมอืมแล้วก็
Ja.
มาเถอะ อื
Is goed.
ม <laughs> ครับ
Je had cadeautjes meegebracht. Gewoon.
อืมจะดาวของขวัญมาให้โอป้าไหมป้าโอป้าถามอย่าแหวนบลีบเบล
Papa, ik heb vier cadeautjes.
Ja.
Want die twee cadeautjes achter de kerstboom,
อื ม
ik heb gezien, daar is één voor Pralinde en één voor mij daar.
Ja.
En vier en een paar, drie voor mama.
อื ม
Eén kleine, twee grote.
Ja.
Mhm.
Hoe kan mama heb cadeau ook? อื
Dat kan.
ม
Kan dat wel.
เนาะ
Is mama braaf geweest dit jaar?
Waar ik?
มาม่านี่บรับอืม <laughs> มาม่าไม่น่ารักเลยปีนี้
ทำไม
อืมมาม่าหงุดหงิดอารมณ์วิปปึ้ม
Nog hebben.
อืม อืม แซ่บพี่น้องค่ะ อืมฝรั่งน้อยข้าวเหนียวหมด เมื่อเช้าไอ้จ๋านึ่งข้าว ปั้นเกลือให้มักซิมก็ บอก
Te zoet. Te veel zout.
<laughs> บอกเกลือตรงนั้นเลย อร่อยไหมล่ะ น้องไอว่าอร่อย ไหม
Ja, maar te zoet.
เนี่ย รู้ไหมตอนเด็กอ่ะมาม่าโอมานึ่งข้าวเหนียว
Te, te.
ใบเกลือ รู้ป่ะ
Ja, maar te veel zout.
ให้มาม่ากินจนโต
Te veel zout.
อืมเขาบอกใส่เกลือเยอะมันคุกเกลือเค็มว่างั้น
Lekker, hè?
อืม ถามตาหลานนะคะเงียบๆหน่อยๆมาไม่ครบลูกสาวทำงาน อืม ที่ห้างนี่ไม่ใช่อะไรรอเปิดของขวัญใช่ปะ <laughs> เนี่ย ให้เปิดดีไหมเนี่ยฮะ ให้เปิดดีไหมเนี่ย ให้เปิดดีไหมนะ
Ga dat opeten allemaal.
สอง
Allemaal opeten.
อืม
Moet ik pakken.
อืม
Zo.
อื
Nog pakken?
ม
Wil je nog eentje?
แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ จัดฉากโต๊ะไม่ได้ <laughs> มากินด้วยกัน เอาฝรั่งไปแล้วกันเนาะ อืม อืม ทำไปก็อย่างนั้นอ่ะ กินก็ไม่เท่าไหร่ เผื่อลูกเผื่อเต้านะฮะ
Mm. Mm.
อืม
Lekker, lekker.
อืม เจอพริกโดดสองเม็ดตาซัง
Een feestje hebben we nog?
อืมกับปลาเบิ้ลนะฮะ จัดไป
Nog één vraag op, waarom had je twee Big Macs gisteren?
Omdat dat,
Omdat voor vier.
dat was
Cadeau?
een cadeautje verjaardag.
Dat dat gratis is, dat dat twee, als dat, dat dat gratis is als je twee krijgt.
อืม
Ja. Het was alleen gisteren, dus ik moest dat gisteren wel pakken dan.
Ik dacht dat dat gratis was als je dat helemaal opeet, als je dat kan.
เอาอีก นะ
Ja.
อืม เผ็ดไหมป๊าป๊า
Papegaai, papegaai, papegaai.
อืมแห่ Merry Christmas ปะปะกาย
Kijk eens meer. Die zijn kijken.
ย่า
Die zijn kijken naar ons ook niet meer.
อ่านกแก้วมากินข้าวหลังบ้านนะคะพี่ น้องค่ะ
En blij. Ja, dat
Ja, dat hondje, we hebben papegaaien.
อืม
Niet echt.
En we moeten daar geen werk aan doen.
Ja, dan. Een papegaai?
หมาชื่ออะไรยะดา
Cookie zegt zij tegen mij.
หึชื่อ อะไรน้องหมาชื่ออะไร
Tegen mij, ze, zij, zij, zij zegt dat dat
คุกกี้เหรอ
cookie... Ja, ze... Mag ik jouw cookie eten?
Met, met die koekjes op.
Nee.
<laughs>
Nee, dat mag niet als dat chocolade toch hebt. Want jij weet, cookie, uh, chocolade.
Nou, mag niet, hè. Je mag geen chocolade aan de vogels geven, want dan gaan die...
Dat is giftig.
อืม
Ja, want er was één vogel gestorven al.
Ja, je zegt daar.
อือหือแซ่บ
Er zit een poes, een hond en een konijn. En, die al die vol en al die dieren mogen geen chocolade.
Ja.
De konijn mag geen chocolade. Um,
สลัดอันนี้ มันขมเหมือนผักกาดหินบ้านเฮา
de vogel mag geen chocolade. Nee, de poes mag geen chocolade en de hond niet. Dus ik ben een hond, ik neem geen chocolade.
ทำกินบ้านก็ราคาถูกนะคะ อืม แซ่บเนาะไม่เหมือนอยู่เมืองไทยหากินง่าย อืม อืมสะใจ super good เผ็ดมามาเผ็ดมาก
Super, super goed en
อืม เอาไหม
Maar ja. อืม
กินอะไรอร่อยๆก็คิดถึงลูกดูวันพฤหัสจะทำอะไรกินมาถามลูกสาวจะกินอะไร อืม อือหือไม่มีใครในแก้วให้หมาม่าเลยไม่มีใครเตรียมแก้วให้หมาม่าเลย
Daar zit dingen in al, hè.
ดูดิซะ
Daar zit dingen in al.
อิม
Sprite.
อ่ะ
อิม
อืม
อืมครับมาดูwater. Dank u.
สมัยก่อนต้องมีแก้วแชมเปญตั้งปัจจุบันไม่ต้องแล้วนะคะ
Weet je dat nou?
อืมเผ็ดป๊าป๊าเผ็ดอันนี้
Nog een beetje patat.
อืมจัดไปป๊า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 เล็กอะ
Ja.
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วมักซิมอิ่มแล้วฮ่ามาม่าก็อิ่มแล้ว กินข้าวเหนียวแป๊บเดียวก็จุกแล้วยาย ดาอิ่มไหมยัง
Dat zo. Nog een beetje water, misschien voor de water.
อืม <coughs> กำลังพอดีนะกำลัง
Moet je een stuk hebben?
นี่อีกปูฟันยาว สองตาหลานยังไม่อิ่ม โอ้ย
Oh no.
โอ้ย แก้วน้ำ
Goed bezig.
Good basic sorry
Maar dat gaat op de camera.
<laughs> มาดับนิดลูก
Maar dat verspreidt op de camera.
Pak dan een doek of zo.
เดี๋ยวจะชนน้ำหกแล้วนะคะกับไอ้กล้องเนาะ
Gebruik je dat niet om te keu- in de keuken?
It's okay It's okay ลูก
R I P voor de vest.
โอเคนะคะพี่น้องค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะอืมแซ่บอิ่มตามภาษาบ้านๆนะคะ อืม สวัสดีค่ะน้องยาดาเนี่ยฝรั่งน้อยมาสวัสดีทางนี้ก่อนนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยาดา อ่าเลย อือฮึสวัสดีค่ะ ฉลองเล็กน้อยนะคะ กับลูกๆหลานๆเนาะไปแล้วค่ะ ขอให้ท่านมีความสุขมากๆ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอให้โชคขอลาภอืม มาพร้อมข้าวเหนียวติบใหญ่เนาะอืม อาหารมงคลของไทยเราต้องมีโชคต้องมีลาภนะคะ ในวันสำคัญของเฮาพี่น้องจ๋าลาบเยอะเลยไว้เผื่อคุณลูกสาวเนาะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีป้าป้า Merry Christmas
En Happy New Year.
and Happy New Year. Merry Christmas ยาดา
Straks. En straks Happy New Year.
ข้าวเต็มปาก โอเค
En, oké.